เป็นปริซึมในเส้นไหมมันจะสะท้อนเงาวับออกมา ถ้าเผื่อเส้นไหมจีนพม่าเกาหลีญี่ปุ่นเวียดนามเขมรเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงว่า A B C D E F G เพราะการเรียงตัวของโมเลกุลเนี่ยมันไม่เหมือนกัน นี่คือเอกลักษณ์ความเงามันวาวของผ้าไหมไทยที่ทุกชาติเนี่ยนะครับบอกว่าอย่าทิ้งตรงนี้
Well, the first time when I came to Bangkok was 10 years ago, and then I bought one or two Thai silk products, and I also buy a tie because it's very nice to have Thai silk tie. Silk's very soft, very beautiful material, and we do not make it ourselves in England, so it's very nice to come to Thailand where we make it.
อย่างพี่เป็นมุสลิมใช่ไหมจะเจองานบ่อย พอไปงานไหนทีก็จะตัดเป็นผ้าไหมเงี้ย อาจจะเป็นใช้เป็นงานกินเลี้ยงตามโรงแรมก็ใช้ แต่ส่วนมากจะเป็นงานมุสลิมที่จะใส่ ผ้าไหมพี่เพราะพี่ชอบผ้าไหมไงฮะใส่แล้วบางทีออกงานคืนสีมันสะท้อนแสงก็สวยเพราะผ้าไหมมันสวยอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วไงฮะ
มาในห้างจิมทอมสันเนี่ยเขามาเจอเขาก็หลงไหลผ้าไหมมาก เขาก็เลยถามผู้ใหญ่ว่าพวก ผู้ใหญ่ในบ้านครัวเหนือนี่นะฮะ ว่าเขาจะให้ทำผ้าส่งเขา เอาไหมเขาจะให้ไหมให้สีและเปลี่ยนจากกี่กระทบเป็นกี่กระตุก ชาวบ้านพวกผู้ใหญ่เขาก็ รับปากเอา ตกลงก็ทอมา ก็ทอผ้าส่งเขาหมดเลย ครับทอมีเท่าไหร่ก็ทั้งหมู่บ้านนี่เลยทอกันทั้งหมู่บ้านนะฮะทอกันหมดอะ
แกจะมาที่ทุกวันแล้วก็จะสั่งผ้าทุกวัน บ้านนู้นจะเป็น50 หลา100 หลา20 300 หลาก็ไล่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 มาเรื่อยๆกี่แบบกี่แบบจนมาสุดที่เนี่ย ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไอ้เรื่องความสัมพันธ์นี่ส่วนมากเวลาแกจะไปไหนเนี่ยสมมติจะไปต่างจังหวัดไปอะไรเนี่ยแกจะชวนคุณแม่คุณพ่อไปพอแกมาสร้างบ้านทรงไทยที่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมทางแม่แล้วก็ยกบ้านหลังเนี่ยบ้านทรงไทยที่อยู่แต่ก่อนเนี่ย ให้ไปแล้วก็สร้างบ้านเนี่ยขึ้นมาแทนเลยมันก็เป็นว่าบ้านนี่คือบ้านมิตรภาพระหว่างคุณจิมกับชาวบ้านครัว
ในปีพศ 2490 ซึ่งตอนนั้นคุณจิมมีอายุ 41 ปี ท่านก็ได้แพ็คกระเป๋า ซึ่งในนั้นก็มีผ้าไหมอัดเต็มแน่นกระเป๋าเลยเดินทางไปอเมริกา แล้วก็เพื่อนในสมัยที่เรียนนิวยอร์กเนี่ยนัดให้ท่านพบกับบรรณาธิการของนิตยสารโวกค่ะ แล้วก็เขาก็ทึ่งในความงามของผ้าไหมไทย นิตยสารดังๆทั่วโลกก็ได้พากันลงเรื่องราวของคุณจิม ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่หลงใหลในผ้าไหมไทยค่ะ ก็อย่างเช่น นิตยสารนิวยอร์กไทม์แล้วก็ไลฟ์เป็นต้น แล้วก็ในการทำภาพยนตร์เรื่องเบนเฮอร์เนี่ยก็ได้ใช้ผ้าไหมจากชุมชนบ้านครัวในการตัดชุดแสดงให้กับนักแสดงทั้งหมดด้วย หลังจากนั้นก็มีการแสดงละครบรอดเวย์เรื่อง The King and I ค่ะ เขาก็ได้ใช้ผ้าไหมของบ้านครัว ทั้งจากลาวแล้วก็อีสาน ซึ่งคุณจิมจะเป็นผู้กว้านซื้อมาให้ค่ะ
มันก็หลายสาเหตุนะที่ไหมบ้านครัวซบเซาลงไปเนี่ยแต่ที่ซบเซาลงไปเนี่ยคือตอนจิมหายไปเนี่ยมัน แหล่งจำหน่ายสูงสุด มันไม่มี ต่อไปก็หมายความว่าเริ่ม ชักทุนชักกำไรกันแล้วในที่สุดก็ ต้องล้มลงเลิกลง
วันที่ 26 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2510 แสงแดดวันอาทิตย์ในช่วงเทศกาลอีสเตอร์ ระหว่างการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน ณ รีสอร์ทใจกลางป่าดิบ ในคาเมรอนไฮแลนด์ ประเทศมาเลเซีย ของราชาไหมไทยชาวอเมริกันจิมทอมสัน ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อจิมหายสาบสูญไปในป่าใหญ่อย่างไร้ร่องรอย เหตุการณ์ดังกล่าวนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงของหลักแหล่งแห่งบ้านครัว ความเสื่อมถอยคล้อยเคลื่อน เลื่อนมาครอบคลุมอย่างท่วนทั่วทั้งถิ่นฐาน ปัจจุบัน ตำนานความยิ่งใหญ่ของไหมไทยแห่งบ้านครัว แทบจะต้องปิดตัวลง เพราะคงเหลือชาวบ้านที่ยังคงสืบสานชิ้นงานอันล้ำค่าให้ได้เหลือบแล เพียงแค่สองครัวเรือนเท่านั้น
พอมาส่งมาได้ประมาณปี16ผมจำได้ว่าบ้านผมเป็นบ้านสุดท้ายที่ส่งให้จิมและตอนนั้นมาเขาก็ไม่ได้สั่งผ้าที่บ้านครัว บ้านอื่นเขาก็ต้องเลิกไปเพราะเขาไม่รู้ว่าจะผ้าที่ผิดมาแล้วไปขายให้ใคร
ทีนี้ตอนนั้นไม่มีตลาดมีจะต้องไปส่งบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยที่เดียว ทอใครใครยังไงก็ต้องไปส่งบริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยที่เดียวทีนี้เขาไม่รับจะทำยังไงฮะ คุณจะมาตุนเงินเป็นล้านๆเขาก็ไม่เอาดิเขาก็เลิกดิฮะ
หลังจากที่คุณจิมหายตัวไปที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ก็เลิกสั่งผ้าไหมจากบ้านครัว เนื่องจากว่าขาดบุคลากรที่จะไปควบคุมการผลิตด้วย เพราะว่าในสมัยที่ท่านอยู่เนี่ยท่านทำเองทุกขั้นตอนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยหันไปพึ่งโรงงานหลักของจิมทอมสันแทน ซึ่งอยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งที่นั่นจะเป็นโรงงานแบบครบวงจร มีการปลูกหมอนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าค่ะ
ไอ้เลิกแล้วคงเลิกไม่ได้แน่นอน ประเด็นหนึ่งอย่างที่พูดไว้คือว่ามันเป็นคำขวัญของเขตราชเทวี อันนี้เลิกไม่ได้แต่พอเลิกก็ต้องลบความขวัญนี้ออกไป 100% เต็ม แต่จะอยู่ไว้ไม่อยู่ไว้เนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ต่อไป ไม่ลูกสาวก็ลูกชายคนโตนี่แหละ ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะดังไปถึงว่าจะเป็นไปอย่างนี้แหละ เพราะเราก็ห่วงว่าตรงนี้มันจะถูกไล่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาสมมุติว่าพูดอย่างเป็นกลางว่าเราไม่ต้องมองว่าชุมชนบ้านครัวกำลังถูกเวนคืนไหมถูกฟ้องไล่ที่ไหมนะฮะแต่ถ้าเผื่อเรามองอย่างเป็นกลางว่าชุมชนบ้านครัวทอผ้ากันมาดึกดำบรรพ์ ในฐานะที่ เราเป็นคนไทยเราก็ต้องไปช่วยชุมชนบ้านครัว ทางกทม.ให้ความ ร่วมมือหรือว่าเมตตาเขาเนี่ย ก็เพียงแต่ว่า โปรโมทลงไปในแหล่งท่องเที่ยว แต่กทม.ก็เป็นผู้ฟ้องขับไล่ที่เพราะฉะนั้นผู้อำนวยการเขตเองก็คงไม่กล้าที่จะลงไปเล่นเต็มตัวกับชุมชนบ้านครัว อันนี้พูดแบบแฟร์ๆเลยก็ตามเนี่ยมันก็จบอ่ะ นี่ก็คือจบแหล่งหัตถกรรม ในอดีตสำคัญแหล่งหนึ่งของประเทศไทย โดยความเจริญ ของบ้านเมือง
การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของราชาผ้าไหมไทยจิมทอมสันได้พลิกผันสถานภาพของผ้าไหมแห่งบ้านครัวให้ตกอยู่ในบรรยากาศมืดมัวลงไปอย่างน่าใจหาย ซ้ำร้ายยังมาประสบพบปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดินรอบชุมชนเพื่อสร้างทางด่วน จนอาจจะเป็นผลทำให้ชุมชนโบราณที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมายาวนานหลายร้อยปีต้องมีอันเป็นไปจากความเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัย ความเจริญจากสิ่งหนึ่งซึ่งมักจะมาสร้างความยับเยินให้กับอีกสิ่งหนึ่งอยู่ร่ำไป หลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมไปร่วมกันพินิจพิเคราะห์เจาะลึกถึงเรื่องราวชุมชนบ้านครัวถิ่นฐานที่ซุกซ่อนตัวอยู่หลังตึกระฟ้าและความทันสมัยแห่งมหานครแล้ว ผมอยากให้คุณผู้ชมร่วมกันคิดดูว่าการที่เราพยายามจะพัฒนาสถานภาพของเมืองให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูพุ่งขึ้นสู่ด้านบนแต่เป็นผลที่ทำให้เกิดการกัดกร่อนฐานล่างซึ่งเปรียบเสมือนรากของสังคม นั่นก็คือบรรดาชุมชนต่างๆที่เคยร่วมสร้างเมืองด้วยเลือดเนื้อและเหงื่อใครจากหัวใจที่ถือสัญชาติไทยเหมือนกันซึ่งปัจจุบันชุมชนเหล่านั้นกลับต้องอยู่กันอย่างเสื่อมโทรมและรอวันสูญสลายหายไปในที่สุด และนี่คือจุดหมายปลายทางที่พวกเราทุกคนต่างต้องการกันหรือไม่ อยากให้ลองร่วมกันพินิจดู สวัสดีครับ
หวนอดีตพินิจถึงวันเก่า บ้านของเราที่เคยรุ่งเรืองก่อน มรดกตรึงใจในนาคร ย้อนให้เราไม่ลืมต้นกำเนิด รากเดิมที่เสริมให้รุ่งเรือง นั่นคือเมืองที่บรรพชนสร้างไว้ ความงดงามทุกอย่าง